เข้าสวนแล้ว นี่ สีนี้นะคะ สีแดงของจริงไม่จกตา สวนส้มอยู่สุโขทัยศรีสัชนาลัยนี่แมงเจาะ ดกจริงรับประกัน สีได้สีแดงได้ รสชาติได้ ของจริงนะคะวันนี้เก็บ อีกแล้ว ชุดนี้จะเก็บตามออเดอร์ สี ส้มเขียวหวานสุโขทัยตำบลแม่สิน อำเภอศรีสัชนาลัย สีรับประกัน 100%ค่ะ ส้มเขียวหวานสุโขทัยราคาตามเบอร์เลย อันนี้ของจริงไม่สั่งไม่เก็บ เก็บตามออเดอร์ค่ะ ไม่มีของค้างของใหม่ทุกวัน วันต่อวัน รับประกัน หวาน 98% สี ดก ดกแบบ ผิวสวยแดง ชึบชึบถ่ายใกล้ๆ กล้องสดค่ะ ไม่มีแอปนี่ของจริง อันนี้ไม่ได้เป็นอะไร เป็น รายนิดหน่อย สีสันสวยงาม